ถ้าหา Bentayga อยู่คันนี้ครับ Minor Change ตัวสุดท้ายโฉมปัจจุบันเลยนะฮะ ใครที่อยากจะได้รถ Bentayga ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคาจาก เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมลดให้ล้านหนึ่งแปดเก้าเก้าครับ ซื้อเงินสดลดให้อีกแสนหนึ่งเหลือแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท จาก แปดเก้าเก้า เหลือแปดล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาท ใครที่สนใจครับ Bentayga คันนี้รถสีเดิมสีน้ำเงินเดี๋ยว wrap สีให้ใหม่ด้วย ใครอยากได้สีไหนมาบอกเลย เพราะตอนนี้มันเริ่มมีอายุการใช้งานแล้วนะฮะ พวกฟิล์มพวกอะไรเนี่ยมันเริ่มลอกแล้วจัดการ wrap ให้ใหม่ด้วย อีกมูลค่าอีกหลายหมื่นนะ ใครอยากจะได้หรือใครอยากจะลอกแล้วเปลี่ยนเป็นใสผมจัดการให้ได้ด้วย นะฮะ ใครที่อยากจะได้มาเลยฮะ ล้อที่เป็นรอยนี่เพราะว่าสีเป็นสี color dip สามารถลอกได้ จะเอาทำกลับเป็นสีดำก็ได้ หรือจะลอกออกให้เป็นสีบรอนซ์ก็ได้ แล้วแต่ความชอบลอกสติกเกอร์ออกมาเป็นสีน้ำเงิน และ wrap ใสได้ทุกเงื่อนไข รับแลกรับ turn นะฮะครบหมดจัดไฟแนนซ์ก็ได้ เราจัดให้ครับ ใครที่อยากได้นะฮะคันนี้สภาพสวยเปิดมามีบันไดด้วยนี่ ถ้ามันปูพรมแดงได้ผมจะปูให้เลยฮะ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าคันนี้รถสวยรถใสนะครับ รถออกบีออโต้เฮาส์สภาพสวยไมล์สามหมื่นกว่ากิโลนะครับ ใครที่อยากจะได้รถ Bentayga สภาพดีๆ คันนี้รถผมใช้เองอยู่นะครับ ก็ขายได้ก็ขายไม่รวมเลขทะเบียนหนึ่งหนึ่งนะครับ ขอถอดออกนะครับ ไม่ขายทุกกรณีนะจ๊ะ